เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีของดีให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้วครับผม อันนี้เป็นคอม้าของ D-Max All New สองพันยี่สิบ นะครับผม สองพันยี่สิบสาม ก็ยังได้นะครับ ยังเป็นโฉมของเขาอยู่ เป็น D-Max All New ตัวเตี้ยครับ อืม นะครับ เป็นผลงานที่เราสร้างสรรค์ให้สำหรับ อืม อ่า ท่านที่ชอบความสูงโดยเฉพาะนะครับผม คอม้าเป็นเหล็กเหนียวครับ มีความหนาแข็งแรงมากเลยนะครับ อ่า เหล็กเป็นเหล็กชิ้นเดียวครับเพื่อนๆ เหล็กเป็นเหล็กชิ้นเดียวแล้วก็ อ่า ตัด ตัดแล้วก็พับขึ้นรูปนะครับผม อืม ควบคุมการทำงานแล้วก็สเปคของเหล็ก การเชื่อมได้ดีเยี่ยมนะครับผม เราถึงกล้ารับประกันนะครับ อ่า สำหรับชุดนี้รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า อ่า นะครับ ด้วยความหนาของเหล็กนี้หนามากครับเพื่อนๆ นะครับ การใช้งาน อ่า มั่นใจนะครับ มั่นใจในการใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะครับ อ่า นะครับ ดีเยี่ยมเลยนะครับ อืม นะครับ นี่เลย อ่า โอเค D-Max All New สองพันยี่สิบ ครับ ชุดคอม้า อ่า มีความสูง เจ็ด นิ้วนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ อืม อ่า แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานสำหรับชุดยก นะครับ ขอบคุณครับ